แห้งโอ้ยตาเป็นฝาป่ะเนี่ย
ใช่ ใช่หน้ามันไหมเนี่ย
หนามันแม่หนามันหนามันโอ้ย
หน้ามันเอา ฮะ
ไฟเข้าไหม
หน้ามัน เอาออกทีวีหน้ามันไม่ได้ที่คุณ
บ่ได้ค่ะอุ้ย
ครับ
จังไหนเนาะบัดนี้
ไปทอดไข่สิไปไปเข้าครัวไปทอดไข่ไปเฮ้ยเฮ้ย
บ่ได้เอาฮอดกระดาษมานำแม่ค่ะ
ดูหน้าพี่ต่ายดิเฮ้ย
มามามาค่ะ
โอเค number one ค่ะ
เอา
มีนักร้องรับเชิญ
เอาอาจารย์
เคยฟังเพลงนี้ไหม
เคยอยู่แต่ว่าหนูบ่เคยร้องเด้ค่ะ
เพลงนี้ดังเพลงนี้ดังมาก
เอาเดี๋ยว เอาอาจารย์หนูร้องบ่ได้
ลองดู
ไว้
ไอ้ฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบอ
ก็ฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนฉัน
โอ้ยเศร้า ให้ว่าซับหน้านี่มันมาห้องเพลงอีหยังก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซับซับ
อุตส่าห์อุตส่าห์ประกาศนักร้องรับเชิญ
เออ
โอ้
โอ้เอาประประกาศไปเลยอาจารย์
แก แล้วแกเป็นเลวตาแบบไหนเนี่ย
มันบ่รอดดอกอาจารย์เลวตาปลอมนี่ยังไงก็ไปบ่รอดไหมคะ
ฮะ เออซับหน้าซับหน้าซับหน้าเออ
เอ อเออเออ
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
เออ
ดีขึ้นบ้างดีขึ้นบ้าง
โอเคบ่สั่น
เออ
หนาเศร้ามันไปเศร้ามันไปค่ะพี่น้องถามทั้งบ้านเด้อเนี่ย
เออ
แซลมอนไปคะ
ใช้ครีมอะไรวะทำไมเออหน้าดีหน้าดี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 
เฮ้ยปาด
แค่นี้
แม่นหยัง
แค่นี้ขึ้นเลย
ทำไมหน้าดูใสกิ๊กเลยวะเนี่ยไม่มีรอยจุดด่างดำอะไรเลยนะเนี่ย
เหรอ
โอ้ยก็มีของดีตัวเนาะ
นี่ยังของดีวะ
กินลกเด็กสงสัยกินลกเด็กมั้ง
บ่จักเลย
ลกเด็ก
เอากับเขา นะ
อ๋อเหรอ
อ๋ออ๋อ
ก็ใส่มาตลอดเป็นปีแล้วเนี่ยเขาสู้ปีที่